สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องสู่ทุกคนครับ มาพ้อกันอีกแล้วกับมดแดง แอลพีจี channel ครับ มื้อนี้มดแดงพาพี่น้องมากินแนวแซ่บๆ ครับ ถ้าบ่แซ่บมดแดงบ่พาพี่น้องกินแน่นอนครับ ตามสไตล์ของมดแดง มดแดงพาพี่น้องมากินอาหารบ้านๆ มื้อนี้ครับ ตำแจ่วปลาแดกครับ กับผักลวก หลายอย่างครับ ก็เป็นผักเขือพวง ถั่ว แล้วก็ผักสลัดนะครับ เอามากินกับหมูยอครับ ข้าวเหนียวตั้งอยู่ข้างหน้าครับ มาพี่น้องกินข้าวแซ่บๆ มดแดงครับ หิวข้าวแล้วครับ กินแจ่วปลาแดกนี่ครับ กินง่ายๆ ครับ ผักลวกเฮา แจ่วปลาแดกก็นัวดีครับ หมูยอ หมูยอ <coughs> พริกไทยดำพี่น้อง แซ่บๆ ครับ แดงซื้อมากินคลิปก่อนติดใจ เลยมากินอีกครับ มีเด็กน้อยมากวนประจำเลยครับ ในคลิป ตังไปตัง คือจังไงตัง น้ำพริกปลาร้ากับหมูยอพี่น้อง สุดยอดความแซ่บเลยพี่น้อง <coughs> น้ำพริกปลาร้ากับหมูยอ หมูยอพริกไทยดำ สุดยอดของ <coughs> ความแซ่บเลยพี่น้อง คำข้าวหลุดมือ คำใหญ่ๆ พี่น้อง สุดยอดความแซ่บพี่น้อง หมูยอพริกไทยดำกับน้ำพริกปลาร้า สุดยอดของความแซ่บเลยพี่น้อง น้ำพริกปลาร้ากินกับหมูยอพริกไทยดำ โอ้ สุดยอดอีหลีครับ กินกับผักลวกหลายๆอย่างครับ แซ่บ สุดยอดของความแซ่บเลยครับ จั่งใดมดแดงก็ขอบคุณพี่น้องสู่สุดทุกคนครับที่เบิ่งคลิปมดแดง PG Channel ครับ เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้มดแดงนำเด้อครับเด้อ ไผเข้าเบิ่งคลิปมดแดง PG Channel ขอให้สุขภาพแข็งแรงสู่ทุกคนครับ ขอให้ร่ำให้รวย เดินทางไปไสมาไสขอให้ปลอดภัยสู่ทุกคนครับ สำหรับคลิปนี้เพียงเท่านี้ก็แล้วพี่น้องเนาะ เดี๋ยวค่อยพ้อคลิปหน้าว่ามดแดงจะพาพี่น้องไปกินหยังแซ่บๆอีกครับ สวัสดีครับ สุดยอดของความแซ่บเลยครับ